สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันที่ สี่ สิงหา สองห้าหกสี่ นะครับ ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ ได้เปิดให้จองวัคซีนทางเลือกซิโนฟาร์มนะครับ ซึ่งครั้งนี้ผมได้เลือกจองผ่านแอปตัวนี้นะครับ ซี อาร์ เอ Sinopharm ครับผม โดยระบบจะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสิบนาที ผมก็เริ่มเข้าไปจองในระบบตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีนะครับ ตอนนี้ผ่านไป ยี่สิบเอ็ด นาทีแล้วก็ยังเข้าไม่ได้นะครับผม จะขึ้นแบบนี้ครับ เนื่องจากผู้ใช้จำนวนมากนะครับผม ก็กดเข้าอยู่ตลอดเลยครับ เนี่ยครับ ก็จะขึ้นแบบนี้เพราะว่าคนทั่วประเทศอะครับ กดลงทะเบียนใหม่ไปเรื่อยๆ โอเคครับผม เริ่มเข้ามาได้ครับ มีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนนะครับ กรอกขั้นตอนที่หนึ่งก่อน ใส่ชื่อ นามสกุลครับ ใส่รหัสประชาชน ลุ้นกันครับว่าจะได้ไปขั้นต่อไปไหมกรอกวันเดือนปีเกิดครับ โอเค ไม่สามารถไปต่อนะครับ บอกว่าเกิดข้อผิดพลาดบางประการ หมุนติ้วๆเลยครับ เนื่องจากไม่มีทางเลือกก็ต้องรอต่อไปครับ รอกันต่อไปครับผมทุกคนที่จองก็ต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างสูงเลยครับ เพราะว่าระบบมันไม่ไปถึงไหนเลยคงต้องออกใหม่นะครับผม แล้วก็เข้าระบบใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าไม่งั้นไม่ได้แน่เลยครับ ลองเข้าระบบใหม่นะครับ เคลียร์ข้อมูลก่อน เข้ามาอีกรอบครับ โอเค ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ กดกลับไปหน้าหลักแล้วก็ รอต่อไปครับ เพราะว่ามีผู้ใช้เป็นจำนวนมากนะครับ ตัวนี้ต้องต้องทำใจเลยครับ หลังจากผ่านการจอง ยี่สิบแปด นาทีผ่านไปครับ คงต้องออกจากระบบแล้วก็เข้าใหม่ครับ เดี๋ยวเราลองเข้ากันใหม่นะ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้คง ไปไม่ถึงไหนอะครับ เดี๋ยวลองเข้าระบบใหม่นะ กดยอมรับครับ ยังเจอเหมือนเดิมครับผม เนื่องจากมีผู้ใช้จำนวนมาก ทำต่อไปเรื่อยๆครับ สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาทีแล้วนะครับ ยังไม่ได้ ลุ้นกันต่อไปครับว่าจะได้ไหม เดี๋ยวลองรับเงื่อนไขใหม่ครับ ระบบเข้าได้แล้วครับผม เดี๋ยวเรากรอก ข้อมูลกันต่อครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ลองอีกรอบนึงนะครับว่าจะได้ไหม กรอกวันเดือนปีเกิดก่อน
ศูนย์ แปด แปด
โอโอเค รอบนี้มาไกลนะครับ ที่อยู่ สองทับเก้า
สาม สาม สี่ ห้า แปด ศูนย์ แปด แปด เจ็ด แปด สาม สาม สี่ เจ็ด
ครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่รหัสผ่านนะครับผม
สี่ ห้า
แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกรอบหนึ่ง กดถัดไปเลยครับ แล้วก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ และก็อีเมลนะครับ กรอกเสร็จแล้วนะครับ รอลุ้นกันครับ โอ้ สำเร็จแล้วครับผม สุดยอดเลยครับ สมกับการรอคอยครับผม ตอนที่ลงทะเบียนได้นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสามนาทีนะครับ เราใช้เวลาในการลงทะเบียนไปทั้งหมด ห้าสิบสาม นาทีนะครับ เดี๋ยวลองเข้าระบบดูกันครับ เราลองเข้าระบบไปนะครับ เพื่อที่จะทำการจองโรงพยาบาล ตอนนี้ยังไม่สามารถจองได้นะครับผม ก็ต้องรอบ่ายสองของวันนี้นะครับ โอเค ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่ไม่สามารถจองวัคซีนได้นะครับ และก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่จองวัคซีนได้แล้วนะครับผม ก็ลองดูกันต่อไปนะครับ วันพุธต่อไปเขาจะเปิดให้จองกันไหม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ